ฟอร์ดิบอกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับกิบริและคุณครูกิกเกเบอร์ และก็โซราเอาอิมิยาปิอิยานะคะ ในโปรเจกต์ Minecraft Aloha ที่ไม่ได้ cast กันมานานนะคะ วันนี้กิบเล็กไม่อยู่นะคะ เนื่องจากว่าไปเอ่อออกไปผจญภัยหาคุณพ่อคุณแม่ที่คุณครูคืนไปเพราะเธอยังเชื่อมั่นว่าคุณพ่อคุณแม่จะต้องกลับมานะคะ ว่าแต่พวกเรามีแค่สามคนเหรอคะเนี่ยหนึ่งสองสามนั่นหัวอะไรดุกดิกดุกดิกอยู่นะ
อืม
ไม่รู้ค่ะ
เบอู
อุ้ยตายอะไรแอบใครอะใครมาแอบอยู่ในนั้นน่ะฮัลโหล
แถวนี้มีโจรด้วยเหรอ
ตัวอะไรอยู่น่ะ
แถวนี้มีโจร
ข้างหลังอะโจรมันน่ะใครคะน่ะใครคะไหนรายงานตัวหน่อยดิ
โจ โจ สวัสดีครับผมม็อบรัตไนท์ครับ
เย
ใครอะวอมรันไน
จะมีคำมา
้
ท์ไม่รู้จักอะ
เลย
เอาก็ที่โดนไง
ใช่ช่อง
โจรนะ
โดนอะไร โดนตุ๋ยเหรอ
ก็วันนี้นะคะมีวอมรันไนท์มาร่วมโปรเจกต์ด้วยนะคะก็
ไม่ใช่
อ่า
เนื่องจากว่าเราไปเจอเขาสลบอยู่ตรงแถวๆบ้านกิฟนะคะแล้วกิฟก็เลย
อืม
พาเขาเข้ามาในบ้านกิฟเล็กนะคะแล้วก็คุณครูก็เลยข่มขืนคุณวอปไปนะคะเสียสอดใส่สอดใส่อะไรเงี้ย
อืม ใช่เหรอ ใช่เหรอใช่เหรอ
แล้วคุณวอปก็เลยตื่นมาอุ๊ย
เดี๋ยว
มั่ว
ตายรับผิดชอบผมด้วยนะแล้วคุณวอปก็เลยออกไปยืนตรงนู้นนะด้วยความรังเกียจคุณครูนะประมาณว่าเขินที่โดนตัวซิงไปนั่นเองนะคะ
อ๋อ อ่า อ่า อืม
ยัง
ตีแม่ง
อย่างไร
ตีแม่ง ตีแม่ง
ยังไม่โดน
ยังไม่ ฮัลโหลฮัลโหลเข้าไม่
อ่าเข้าไงเนี่ย
ตีแม่งตีแม่ง
ได้นะคะทางนู้น
ตีแม่ง
อ๋อ
โอเควันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากก็กิฟไปไปเพิ่ม
เกปุรีเป็นเกย์
mod เพิ่มอะไรมาหลาย mod อยู่เหมือนกัน แล้วก็ไปเอา
อุ้ย
mod บาง mod ออกนะคะ ก็กิฟ mod ที่กิฟเพิ่มมาก็มีพวก mod เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติม
อืม
แล้วก็ mod
เดี๋ยวจะมี เฟอร์นิเจอร์เพิ่มอีก
The Sims mod เอ็น
ไหนเฟอร์นิเจอร์
พี ซี ด้วย mod The Sims mod เอ็น พี ซี ด้วยนะคะ ก็เผื่อว่าถ้าพวกเราเดินเดินเดินไปแล้วไปเจอพวก
อ่า
เอ็น พี ซี อะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าเฮ้ยนั่นอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของพวกเราก็ได้ แล้วก็จะพาพวกท่านกลับบ้านนั่นเองนะทำให้พวกท่าน
ดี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 
อ๋อ
ซนอย่างนี้เนี่ยพ่อแม่นี่ซนซนนะเดินหลงทางไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
พวกชาวเมืองเอนเดอร์
ตีผมหาพี่ อ่ะเอ้ยยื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 ย
เออ
พวกชาวเมือง
ตีตีตี
เออ
เอนเดอร์หายไปหมดเลย
ตีตี
ครูฟังแล้วนะ
อ่า
เราอะตีรอบสองแต่รอบแรกอะไม่ใช่เรา
เอ้ยยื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 ย
อะไรไม่ใช่ผม
ผมอะไรเราก็เลยเห็นครูว่าตีแล้วเลยตีตาม
คุณบ๊อบเลวชั่วเด็กไม่ดีมาให้ผมตีตูดอันนี้เลยโซล่าโซล่า
<laughs>
ไอ้เหี้ยวะไอ้บัดดี้อยู่นอก
อืออืออือ
โอ้ย
บ้าน
อืออือโซล่าโซล่าอ้าวโทษโทษโทษเกมบุรี
<laughs> ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
คุณบ๊อบคุณบ๊อบอู้เอออู้อ่ะอู้อ่ะ
เออ เออเออเออ
โอ้อ่ะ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 คุณบ๊อบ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 ไปไหนไปไหนโอ้โอ้ตามตามตามโอ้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 เอ้
เสียงนี่แบบว่า โอ้ยโอ้ย
แล้วมาตบแล้วทำไม
ยตุ๋ยใต้
โอ้ย
โอ
ตบโซล่าแม่งเลยมันไส้
้
<laughs>
คือ
อะไร
อันนี้กล่องคุณคุณต้องเป็นคนวางเองมันถึงจะเป็นกล่องของคุณ
อ้าวแล้ว
วางที่บ้านนะที่บ้าน
อ้าว
อ๋อได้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 
แล้วนี่บ้าน
เค็ม
วางไว้วาง
ใครเนี่ยโห
บ้านผมเนี่ยแหละ
อันนี้เป็นศูนย์วิจัยไดโนเสาร์คุณบ๊อบ
อ๋อ
ใช่ส่วนเมื่อกี้นั้นบ้านคิดเล็กคิสซี่มาสเตอร์มาเราจะพาคุณบ๊อบเดินดูบ้านคุณบ๊อบมาดูบ้านคุณครูก่อน
เนี่ยคุณวอฟนอน เย่ปัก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 
กลัวไหมว่าไหนบ้านคุณครู
มีอนุสรณ์อยู่บนหัวบ้านด้วย
ไหน
อนุสรณ์อะไร
โอโลมีโอโลอยู่
มองมองเลย
อัน
เชิญเข้าไปเลย
ไม่รู้
นี้
ค่ะ
ใครไปวางเสียดายหินไหมเนี่ยเสียดายแร่
อันนี้เหรอ
ใช่บ้านคุณบ้านคุณครูน่ารักวะน่ารักปะ
ไหมเนี่ยฮะ
โอ้ทำไมมันม่วงม่วงมาเต็มเลย
ใช่ใช่ผมเป็นคนสร้างทั้งหมดผมออกแบบสถาปนิกหมดเลยงานพวกนี้
คุณครู พวกคุณลุงหายไปไหนหมดฟ้า
มึงอะไรขโมยคุณลุงไปแน่เลยแกชั่ว
กินไปแล้วนะ
เฮ้ยเสียงใครตดวะเฮ้ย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 เสียงอะไร
เออ
โอ้
ปอดแปดปอดแปดปอดปอดเอาคุณกิ๊ฟตดอยู่ในห้องน้ำเหรอเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำบ้าง
ใช่โซล่าต่างหาก
ใช่
โอ้
และ
โอ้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 
<laughs>
โอ้ โอ้ โอ้
สนุกไหมเนี่ย
บันเทิงมึงเข้า
เหม็น
บ้านคุณครูมีอันนี้ด้วย
มาทำไมคนกำลังขี้อยู่อันนี้
นี่
อันนี้บ้านโซล่าอันนี้บ้านอุ๊ยอุ๊ยบ้านโซล่าค่ะอันนี้บ้านโซล่า
บ้านโซละ
นี่นี่บ้านอันนี้บ้านผมอันนี้บ้านผมนี่นี่นี่บ้านผมบ้านผม
อ้าวไปผัดกันตีอย่างงี้คืออะไร
บ้านผมบ้านผมลงวับมาดูบ้านผมนี่บ้านผม
อุ๊ยนี่บ้านฉัน
บ้านผมดูด้วยเห็นป่ะบ้านผมมีเค้กด้วยเห็นป่ะ
เอาเหรอ
เข้าไปเลยค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ครับ เชิญครับเชิญครับบ้านผมเองบ้านผมเองเธอเป็น
อ้าว
บ้านฉัน
ใครไปไปบ้านฉัน
นี่ไง บ้านโอ้ยขึ้นไปอยู่บนตะแกรง
ฉันอยู่ตรงนี้
ทำไมเวลาโดนตีแล้วร้องเนี่ย
โอ้ โอ้
อ่ะคุณว่าไม่ร้องอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
เอาไม่ร้องเหรอ
โอ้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 
เนี่ย เอากลัวคุณว่าตีดนตรีแล้วไม่ร้องอ่ะที่เรากับโซล่าตีแล้วร้อง
กระโซล่ามันใส่เอฟเฟกต์ไงผมไม่ได้ใส่โอเค
เออ นี่ตัวอะไร
อันนี้เป็นเอาไว้ขี่ค่ะเป็นไดโนเสาร์เด็กเล่น
เออ
อ๋อ
เย่บัดดี
โอ้โห มีปลาอะไรเนี่ยอื้อเลย
บัดดี เฮ้ยแถวนี้มีชุดผีเนี่ยผีคลุมหัว
ตู้ปลาตู้ปลาอย่าเผลอไปตีละเดี๋ยวตีตายเลย
เอ้า ไอ้พวกปลาพวกนี้มันไม่หายไปเหรอแบบเวลาเราไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่หาย
โอ้ดี
ไอ้ผมออกจากบ้าน
อุ้ย
ประเด็น
ไม่ได้เอ้ย
ไอ อยากจะรู้ว่าใครเอาปูมาใส่ในนี้
หืม
โซล่าโซล่าโซล่ามาดูนี่ดิโซล่านี่นี่นี่ตรงนี้มีอะไรดีๆเลย
ตกใจหมด
ข้างหลังโว้ย
ไปไปบ้านโซล่าต่อคุณวับ
อะไร
นี่นี่โซล่าโซล่านี่นี่นี่
อ้าว ออกไม่ ออกไม่ได้
ดูตรงนู้นดิตรงนู้นมีหนอง
อะไร
เฮ้ย
น้ำปลาได้เห็นป่ะ
ยังไงเด็กชายวอปเด็กชายวอป
แถวนี้ปลาเปรัญญาดุด
อันนี้นี่นี่นี่
เอาจะผลักโดนปลาเปรัญญาทำไม เดี๋ยวมาได้กินเลือด
มันมีปิรันย่าที่ไหนมันไม่มี
อ่ะละอ่ะละ
สระน้ำมีปิรันย่าก็แย่สิคุณ
อ๋อนึกว่ามีปิรันย่าป่านนี้มันเห็นเลือดแล้วมันกัดแล้วมั้ง
มีหัว
โอ้โห
ไอ้ชั่ว
เป็น
เออเออตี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 
เงือกสีน้ำเงิน
เฮ้ยโซล่าโซล่า
เปิดไม่ออก
อ๋อ
อย่าเข้ามาด้วยไม่งั้นสามเขาแกตกมันแน่นอน
ไอ้โค
อะไร
จะปรับสวิตช์อะไรกันได้วะเข้าไงเนี่ยตอนนี้ หาย
อะไรใครปรับอะไรไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
อ่า
บ้านโซล่าต้องทุบเข้าไปนะคะ
เฮ้ย มันลอยได้ไง
โอ้บ้านโซล่าถึงก็ต้องทุบเข้าไปเลยเหรอ
จะ ลอยเฉย
อ้าว
อ้าว
เอา
รอบ
ตีทะลุอีก
กระเด้งทำไม โธ่เอ๋ย
เสียงงูเนี่ย
แถวนี้มีมัดเมลโล่ด้วยป่ะ
ทำไม รูปอ๋อมันซ้อนกันเอง
เฮ้ยรูปภาพอะไรวะเนี่ยเห็นเหมือนเป็นใครกำลังดึงขนอะไรอย่างขนตูด
นี่ลงไปไหนเนี่ย
อืม
อันลงไปชั้นใต้ดินห้องแห่งความลับของโซลาเอาอีก
โซล่าไป
แค่อยู่
เฮ้ยจริงดิ
จระเข้
เสียงอะไรวะเสียงมันใครจะขาดใจตาย
เฮ้ย
มันก็ถึงวันที่สมควรแล้วนะ มันถึงเวลาแล้วลุงบ๊อบ
ควร
ได้ข่าวเพิ่งเจอกันวันนี้
อ้าวเหรอ
เดี๋ยว ทำอะไร
ลุงบ๊อบมาลุงบ๊อบมา
ทำอะไร
ใต้แสงจันทร์ตอนนี้กำลังดีเออไปตุ๋ยโซล่าทำไม
<laughs>
โซล่าสามเขาแกตกมันน่ะดูดิ
ไหนไหน ละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโซล่า
อะไร
สามเขาแกตกมันน่ะดูดิดูดิ เฮ้ยที่บ้านแกมีนกกระยางด้วยปะ
โอ้โหเป็นยางจริงด้วย
ใช่ถุงยางถุงยาง
ไปยางเป็นยาง
นกกระยางไม่เป็นยางจะให้เป็นม้า
ใช่ ก็จริง
เอ้ยสามเขาว่ะดิอ้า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 มันควิดมันควิดมันควิดโอ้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 ตุยตุยโอ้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 ยจะบ้านะไอ้ห่า
เอาเอาเอา อ้าว
โซล่าโอ้ยโอ้ยเอ้ยมันควิดจริงว่ะ โซล่าแกอย่าเข้ามานะเว้ยไม่งั้นสามเขาแกตาย
อ้าว โอ้นี่มันลงอะไรเนี่ย
โซล่าแกดูดิ แกดูดิลุงวับเข้ามานี่ครับลุงวับผมมีมีอะไรให้นำเสนอนี่นี่ อันนี้คือ
ไหน
เราต้องมาเล่นไพ่กับหมีครับดูดูดู ลุงบ๊อบเล่นเป็นไหมครับเนี่ยที่เราเล่นกันเมื่อวานเนี่ย
เล่นไพ่กับหมี
เล่นไพ่กับหมีโอ้หมีน่ากลัวมากอย่างกับหมีควาย
นี่บอกไอ้ จะยืมหนังสือแล้วก็ได้เลย
กดไม่ได้
แต่ต้องมาเดิมพันกันก่อนถ้าแพ้ก็มาให้ยืมหนังสือ
ถ้าแพ้โดนตุยตูด
หนังสือที่นี่มีหนังสือมากมายแบบ แบบ
เอิ่ม
สิบแปดบวกยี่สิบบวกมีหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบแปดบวกยี่สิบบวกนี่ไม่ใช่ละคนละเรื่องละ
ยี่สิบบวก
มาโซล่าเดินเดินนายเอา เราจะต้องล้มนายให้ได้
เอาโซล่าเดิน
มันจะเดินกันไงมันกดอะไรไม่ได้
อืม
โซล่าเรามาแต่งงานกันเถอะโซล่าแต่งงานกันเด้อ
นั่งโซล่าไม่นั่งอ่ะ โตเกมโตเกมเล่นเกมหยอ
โอ้โห
หยอ
มาเลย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 ผมเหยียบผมเหยียบอ่ะไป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 
กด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  กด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 
โอ้โอ้อู้อู้อู้
เหยียบทุเล่ที่สุด
อู้
<chuckles>
อู้ตุยตุยตุยอู้อู้อู้
โอ้ย
อ้า ตีเอาไหมอ่ะ โอ้ย
เออเป็นไงล่ะโซล่าก็สมทบอีก
โอ้ย
โอ้ยแล้วเกี่ยวอะไรวะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโซล่ามามาบุกกันเลยมาไปกันตรงสนามโรงเรียนเนี่ยมา ย่อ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 ย่ ไอ้มึงจะเอาหินมาบังเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวที่ตกเบ็ดก็ห้ามเว้ยโอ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 ้ย
เบ็ดเบ็ด
เอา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 
โอ้ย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 เออเออตัวละบ้าบ้าบ้ามาศึกชิงแหวนแหวนของข้าอยู่ไหนแหวนจะตีหา
เออ เอา
เดี๋ยวทะเลาะกันก็ไม่เอาไป
พี่คุณละ โรงเรียนของเราน่าอยู่
ไปตรงไหนดีวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเอ็นเชิญ
สองคนนี้ก็ทะเลาะไอเด็กสองคนนี้ก็ทะเลาะกันทุกวันทุกวัน
เอ้ยแกเอ้ยเอ้ยมามามาบวกกันเลยบวกกันเลยนี่ไงเอาให้ตายไปข้างนึงเลยไหมนี่ไงลง dungeon ไปมึง
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
พบพบรักใน dungeon นี่ไงบวกบวก เอามันหายไปไหนแล้ววะโซล่า
อืม
อืม
เก็บเก็บไข่
เก
อ๋ออุ้ยตายตาย
ปุรีเป็นเก
เอ้ยเสียงอะไร
คุณร้องอะไรของคุณวะ
ร้องดำไดโนเสาร์อะไร
โอ้เชดเดอร์
แล้วไงต่อ มาชมเที่ยวแล้วไงต่อ
โซล่า
มา ต่อไปเราก็จะมายืดูคุณวอฟสร้างบ้าน
ยอนี่
คุณวอฟสร้างบ้านตรงไหนคะ
เอาตรงไหนดีตรงแถวนี้ก็ได้มั้ง
นี่คือจุด นี่คือจุดประสงค์ของคลิปนี้สินะ
นี่ไงเอ้ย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 
รู้จะทำอะไรอ่ะ เราจะมาสร้าง
มามามา
ฮะ
สร้างนี่ดีกว่า
มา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 บวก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 
คุณว่าจะเอาตรงนี้เหรอ
บวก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 
ตรงนี้ก็ได้มั้ง
ได้ได้เดี๋ยวนะเออจะว่าไปแล้วจะ โซลักกด game mode ดิคุณครูด้วยแล้วลองดูว่ามีอะไรจะแต่งบ้านเพิ่มไหมอ่ะ เราไปโหลด mod เออ
กดไม่เป็น
บ้านสำเร็จรูปมาเอ้า
กด game mode ไงพิมพ์ game mode
นี่เธอค่ะ
เดี๋ยวนะ
ทับ
ตอนนี้หยุดหรือยัง
แล้วก็
อย่างก็สร้างบ้านไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อย
ทับแล้วก็
กดไม่
game
เอาสร้างได้เลยเหรอ
เป็น
G ทับแล้วก็ G
ๆสร้างได้เลยเกม ผม
ทับแล้วก็ G A M แล้วก็
เกม
mode M O M O B
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว G A M
สร้าง
ไม่มี E เหรอ
M ไม่มีเอ้ย
สร้างบ้าน
G A M E ด้วย
ด้วย game mode เหรอ
ใช่ครับผมสร้างบ้านด้วย game mode
G A M G A M E
แล้วก็ออกแบบตามที่ตัวเองต้องการแต่ห้ามเสกของที่มันแบบโกงโกงออกมาอย่างเช่นพวกของมีค่าพวกเพชรพวกทองพวกเหล็กอะห้ามเสกออกมา ให้แต่เฉพาะบล็อกที่จะสร้างบ้านเท่านั้นแล้วก็บล็อกที่จะตกแต่งเท่านั้นแบบเอาเพชรมาตกแต่งไม่ได้นะ
อ๋อ
มีค่าเกินไป
อ๋อ ได้ได้ โอเค
G เมื่อกี้ฉันพูดถึงไหนแล้วโซละ
G A M E M O D E แล้วก็
M O D
อืม
M M O D แล้วก็ X S D S E หรือเปล่าวะ E E ด้วย E M O E
เออ แล้วก็
แล้วก็ศูนย์
ก็
แค่นั้นแหละได้แล้ว
ไหนดูซิมีบล็อกอะไรบ้าง
ไม่ได้วะ
อืม
อ้าวทำไมมัน
ทับผิดหรือเปล่า
ทำไมมันลอยไม่ได้เก็บศูนย์ไม่ใช่เหรอศูนย์หรือหนึ่ง
หนึ่ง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 
โอ้
เอาหนึ่งเหรอปะโถโซล่าทำไมจำไม่ดีปะ
โอ้
ไม่ฉลาดเลยโซล่า
อ่า
เฮ้ยกันเลย
นี้อะไรวะเนี่ย
มาบวกกันโดล่าคนละไม้คนละมือ
คนละไม้คนละมือ
เอ๊ะทำไมบ้านคุณกิฟต์มันทำแบบนั้นได้ด้วยอ่ะดูดิ
ศูนย์หนึ่งหรือเปล่าวะ
ฮะ
บ้านคุณกิฟต์มีอะไรด้วยเนี่ย มีหน้าคุณกิฟต์
เออ
อ๋อ
ใช่
โอ้น่ารักมากเลย
อืมฮึ
ทำนานไหมคุณใช้เวลาทำนานไหมผมจะทุบไอ้ตรงนี้ของคุณออกเนี่ยดุนเนี่ยแม่งอัปลักษณ์มาก
ผิด
เออตีแม่งตีแม่งตี
นี่มันเป็น
ตีตี
มันจะละลายไหมวันนี้
ผิดไหนวะ
เอถ้าจะ
เอ๊ะเราผิดตรงไหนวะ
M O D ไง M O D E แล้วก็หนึ่ง
ก็ถูกนี่ เกมโหม
เอาอะไรดี
D หรือ
เอ้ย
D หรือ E ลองพิมพ์ดีๆ
พิมพ์เก อ่ะ อีดิ
G A M E
ฮะ
G A M E อ่ะทับ G G A M E
อี เอ็มอี
ก็ถูกอ่ะ
แต่โซล่าเนี่ย
เนี่ยถูกป่ะ
เอ๊ะก็ถูกนี่ก็ไม่มีก็ไม่ได้เขียนอะไรผิดเอ๊ะหรือว่าไม่ได้เว้นวรรคตรงหนึ่ง
ฮะ เออเว้นด้วย
ไม่ได้เป็นวักหนึ่งอ่ะ
เว้นด้วยเว้นด้วยฮะ
เออต้อง
เออ
โซ
เว้น
เว้นด้วยต้องเว้น
ล่านี่เออจริงๆตลอดเวลา
โซล่าโซล่าดู
จะไม่รู้เหรอ
โซล่าดูบ้านคุณกิฟต์ดินี่นี่นี่ดูเห็นป่ะเห็นรูปหน้าคุณกิฟต์ป่ะเนี่ยทุบ
นี่ลูกตาคุณกิฟเลย
เออนี่เนี่ยเข้าเข้าไปเข้าไปแล้วทุบเลยทุบลูกตาออก
มา
อืม
นี่นี่เนี่ยโซล่าเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยชมพูเกินไปเนี่ยทุบออกแล้วใส่สีม่วงม่วงไป
อุ้ยโดก
อ้าวเฮ้ยด่าอย่างงี้ทุบแม่งจริงๆเลย
เออ
อะไรวะ เอ๊ะผสมประสาท
เก็บบุรี เดี๋ยวผมต้องทำต้องทำยังไงบ้างอะต้องทำอะไรบ้าง
เอ๊ะ เดี๋ยวเราไปอุ๊ยอ้าวตกใจ
อ้าวแล้วทำไมคุณไม่
เดี๋ยวเราไปเทสที่เมืองข้างๆก่อน
ฮัลโหล
อะไรเหรอ
ฮัลโหล
นี่เมื่อกี้ผมพูดอะไรไปเนี่ย
คุณอยากจะ คุณอยากจะสร้างอะไรเพิ่มคุณก็สร้าง หมายถึงในบ้านคุณจะตกแต่งอะไรเพิ่มอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราขอไปทดทดสอบบล็อกสำเร็จรูปที่เราโหลด mod มาก่อน
คุณวอบ
ว้า
อันนี้คืออะไรเอ่ย
แต่งงานกับผมเนี่ยเดี๋ยวผมเสกแหวนมา
เยอะ
เอ้ยแมว
ผมล้อเล่นผมล้อเล่น
กรีนเฮาส์
ตัวละเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันต้องมีบ่อเพิ่มนะ
อย่าได้บ่อศพเองไง
เฮ้ยตัวละตรงนี้มีร่องรอยอารยธรรมด้วย จะตีทำไม
คนคนนั้นเป็นเกย์ด้วย
โอเคสีนี้สวย
เนี่ยเนี่ยตัวละเห็นป่ะหัวตรงนั้นมันสวยเกินไปต้องไปทุบหัวนั่นออก
แกกลับขึ้นไปเลยนะแกกลับขึ้นไปอยู่บนที่ที่ของมึง
อะไรอันนี้คืออะไรอ่ะคุณกิฟต์ครับ
เดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยอันนี้คืออะไรปราสาทเหรอดิวโด
ดิวโดดิวโด
โอ้ทำไมดิวโดมันมีหลายเหลี่ยมจังมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยทุบเดี๋ยวผมช่วยทุบหน่อยมา
เดี๋ยวดูเดี๋ยว
ทุบทรายออกไอ้เฮ้ยเอะอะ
ครับ ได้ได้ได้ เฮ้ยคุณไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวผมทำเองหลีกไป
โอ
เอาละ
้
ทำไมทางเข้าปราสาทไม่อยู่ตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยแถวนี้มีโมโม่ด้วยเหรอโอ้โหสุดยอด
อ้าวใจเย็น
โม่ โม่เป็นไรลูกเจอสิบล้ออยู่แถวนี้เหรอลูกหนูอย่าไปกัดสิบล้อแบบนั้นไม่ได้ลูก
โซล่าทำไมแกไม่ชูโม่ขึ้นมาชูโม่ขึ้นมา
ชูโม่
ชูโม่ขึ้นมาชูโม่ขึ้นมาชูโม่ขึ้นมาพวกเราคอมอน
ไหนบ้านดูดี
แล้วโยนให้มันไปกัดเอง
โยนอะไรแกต้องเดินไปหาพ่อแกแล้วก็บอกด้วยเอาซิกายา
บล็อกสำเร็จรูปนะคะมอดคิดว่ามันโอเคดีนะวางปุ๊บแล้วก็โปะเชะออกมา ไม่งอกมาแน่เลย
เอาไอ้ปราสาทนี่คุณไม่ได้สร้างเองเหรอ
เปล่า
สุดยอดเลยคุณกิฟต์
มีตะเกียง
เป็น สำเร็จรูป
โอ้ สีอะไรดีวะ
บ้า
กระจก
ส
อะไรนะโซล่า
ี
สีตรงหวยป่ะหนูครับ
ใช่
อืม ขุดขุดเฮ้ยตัวอะไรร้อง
เธอเขาไม่เอาเอานี้ดิ
เอาแล้วตัวอะไรร้อง
What the hell
หมาร้องหมาร้อง
เฮ้ย
หมาที่ชื่อว่าโซล่าร้อง Smoke Sola every day
โอเค บ้านนี้
เออ
บ้านนี้แล้วก็ market นี่แน่
เอากำ
เออคุณกิฟต์ครับผมเคลียร์หมดแล้วครับแล้วผมต้องทำอะไรต่อครับ
ๆค่ะ
รำ
ดีมากเลยค่ะคุณครูค่ะ
ต้องต้องต้องเคลียร์ทรายเพิ่มอีกป่ะฝั่งเพิ่มอะไรเงี้ยหรือว่าต้องทุบตรงไหนอีก
เอาไปวางละ
วางอะไรผมยังไม่เห็นอะไรเลย
ทำจุดไหนให้เป็นตลาดดีกว่า
อ้าวแล้วมีปราสาทแล้วทำไงต่อ
บ้านมันต้องตลาด มีปราสาทแล้วเดี๋ยวเราก็จะ
มาดูมาดูหน่อยมาดูหน่อยว่ามันโอเคยัง
มาแล้วมาแล้ว
เป็นไงบ้างหรือต้องเอาตรงไหนออกอีกป่ะนูนๆเนี่ยเอาออกป่ะเนี่ยที่ผมยืนอยู่
โอเคแล้ว
อืม
เลิศมากโห
เฮ้ยหาเอ้ยอันเดียวแม่งวางได้เลยเหรอ
เห็นปะ ใช่เจ๋งวะเจ๋งวะ
โคตรเท่เลย
เนี่ยถ้ามีม้าเราก็จะเอามาวางเงี้ย
อืม
เลี้ยงม้าในนี้
อ๋อ
โคตรเลิศ
ไปเอาไปเอามาจากที่ใดกันท่านได้จากที่ใดมา
ว้าว
โหลดมอดมาคุณครูโอ้เกะกะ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  ถอยไปถอยไป
ไปเดี๋ยวผมเคลียร์เองไปไปไปดีครั้งไป
สนามมวย เมืองเรามีสนามมวยด้วยดีกว่าสนามสนามมวยอยู่ตรงไหนดี
มวยเข็น
เดี๋ยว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 
เอาไม่ใช่เหรอ
แปะแปะ
เออเออ เต็นท์
เหลืออะไรบ้างที่ยังไม่ได้สร้างนะ
สนาม
แล้วปลูกต้นไม้แปลกๆได้ไหม
ต้นไม้อะไรล่ะ
ไม่รู้อะยังไม่ได้ดูเลยแต่น่าจะมีอยู่
อ๋อต้นไม้แปลกๆกับสายฟ้าที่หายไป
อ่า เดี๋ยว
อืม
นี่นี่เนี่ยคุณกิ๊ฟรั้วเนี่ยเอาไงเนี่ยเรื่องรั้วเรื่องเรือเนี่ยเอาไง
ไม่ไม่เอาแค่ตรงเนี้ยให้ยืดออกไปอ่ะ
แค่ตรงนี้ใช่ป่ะโอเคถอยไปถอยไปถอยไปเดี๋ยวผมจัดการเอง
ไกลก่อน
ยอซิเพติยาเรบริโกบาบา นะนะ
คุณครูเป็นเกย์
ดีงามพระรามสี่อะไรล่วงลงไปวะ
ครู ครูโคจะเกย์โซลาลา ก็เป็นเกย์
มอ
ชีบาบา โซ
โซ
อืม
ลาเป็นเกย
ลาเป็นเกย์
์
โซ
เขียน
คุณ
ลามันเป็นเกย์หรือเปล่านั้นฉันก็ไม่รู้
แต่จะไปผจญภัยหาคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คุณพ่อคุณแม่จะเป็นยังไงบ้างแล้วนะ แต่ก็ช่างผู้ท่านไปเถอะ
อ้าวหาเอ้ย
อ้าวเอ้า
อืม
เคปุริจ้า
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ครับผม
ไม่เป็นไรหรอกเพราะตอนนี้ถึงแม้พวกท่านจะอยู่ในท้องครูก็คงไม่เป็นไร
อยากจะตุยโซ
ลาลา
ลา กาแทกฟ้าลงดิน
อืม
อยากจะตุยโซลาไปฉันจะตามไปตุยตุดนาย
กูดูบ้านกูดิ
ตุย เดี๋ยวถ้าทำอะไรพี่เลนะผมจะตบหัวชมพูให้หลุดเลย
อะไรวะมันสวย
ตบ ตบหัวชมพูให้หลุด
สวยอะไรเนี่ยมันมีความสวยตรงไหนว่าไม่อาร์ตเลยพูดจริง
เหมือนมีคอปเตอร์ไม้ไผ่อยู่บนหัวเนี่ยเห็นปะ
จะบ้าแล้วมันจะให้คอปเตอร์ไม้ไผ่ขึ้นบ้านได้ไง ไม่ใช่เรื่องอัพนะเว้ยปู่ซ่าบ้าพลัง
สวยจะตายสิ
เอากรรม
สวยตรงไหนเนี่ยเอาจริงๆมันดูแปลกๆไงไม่รู้เนี่ย
สวยเนี่ย
เฮ้ยอันนี้พูดจริงนะเนี่ยจริงจังมันแปลกๆ
อะไรเหรอ นะแต่งลายให้
เออแล้วแต่คุณเดี๋ยวผมไปทำต่อเลยนะมีอะไรก็เรียก
โอเค
อืม
ไง
แม่งเหมือนเขาวงกตเนี่ยไม่รู้ผมกำลังทำ The Maze Runner อยู่หรือเปล่า
นี่
The Maze Runner
นี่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  อ้อหอดูบ้านกูสิ
เดี๋ยวแล้ว ไม่ว่างดูกำลังขุดทรายอยู่
อื้อหือเหมือนมีดอกไม้อยู่บนหัว บ่งบอกว่าเราเป็นซอสีม่วง
ไหน